นักศึกษายุคใหม่ เมื่อถูกบีบคั้นด้วยเวลา คุณจะยอมให้ เอ ไอ ช่วยทำงานที่สำคัญหรือไม่ หากคุณยอมให้อีโก้ส่วนตัวค้ำคอ โดยเลือกที่จะไม่ใช้เครื่องมือที่จำเป็น และจบลงด้วยการทำงานไม่ทันเวลา จนสร้างความเสียหายต่อความรับผิดชอบ ชื่อเสียง และลูกค้าของคุณ คุณคิดว่าการกระทำนั้นคุ้มค่าหรือ และการประยุกต์ใช้ เอ ไอ มันผิดจรรยาบรรณนักศึกษา ไอ ที อย่างที่คุณเข้าใจจริงแล้วหรือ หลักสูตร ไอ ที เอส จะพาคุณไปฟังคำตอบที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเรียนรู้ที่จะใช้ เอ ไอ ตั้งแต่วันนี้